สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ที่น่าสนใจมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้โอ้โหพี่เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ signature ของช่องพี่นั่นเอง นั่นก็คือประวัติของฮีโร่ใหม่ใน ROV นั่นเองวู้วู้ซึ่งบอกเลยนะครับว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมตรุษจีนมาพร้อมกับอาณาจักรใหม่อย่างอาณาจักรมังกรนะฮะแน่นอนครับเธอผู้นี้ก็คือลิงเย่นั่นเอง วู้วู้ มากันแล้วนะครับสำหรับองค์หญิงสุดสวยของอาณาจักรมังกรนะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความน่าสนใจหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องรูปลักษณ์ของเธออาณาจักรที่เธออยู่ และความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างบุคคลรอบตัวของเธอนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับชื่อเรียกเนี่ยในคลิปนี้พี่ขออนุญาตนะครับเรียกลิงเว่นะครับซึ่งเป็นชื่อจีนเลย ก็เห็นว่าเป็นฮีโร่จีนแล้วก็อยากจะเรียกเป็นชื่อจีนนะฮะใจไต้หวันนะถ้าเหมือนเจ้าลิงเย่ ลิงเย่นะฮะใน official ไทยเนี่ยเขาเรียกว่า yue เป็นที่เข้าใจว่าลิงเย่คือ yue คือตัวเดียวกัน แล้วก็จริงๆใน Garena ROV Official เนี่ยเขาได้ทำอินโฟกราฟิกนะชื่อของฮีโร่ใหม่เนี่ยออกยังไง มีข้อ 1 น้องยุยข้อ2 yue ข้อ3 UA ข้อ4เย่ข้อ5ยูคะซื้อให้หน่อยค่ะก็น่าจะชื่อข้อ5นะยูคะซื้อให้หน่อยค่ะ สมมตินะ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่าประวัติของฮีโร่ตัวใหม่ที่ชื่อว่ายูคะซื้อให้หน่อยค่ะอย่างนี้ไม่ได้นะฮะขอโทษที่ออกทะเลไปหน่อยนะแต่ว่า main ของพี่ก็คือจริง ๆ ชื่อนี้เนี่ยแล้วแต่คนเรียกนะฮะขอดูลาดเลาก่อนนะแต่ในคลิปเนี่ยขอเรียกเป็นชื่อจีน แต่จริงๆเรียกน้องยุ้ยก็ได้นะเรียกยูเอะก็ได้นะไม่ติดนะแล้วแต่เลยนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าชื่อไหนก็คือน้องคนนี้โอ้โหพูดเกินเยอะมากเลยนะวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าประวัติของลิงเย่จะเป็นอย่างไรนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วไป ลิงเย่คือสาวงามที่เป็นองค์หญิงที่10แห่งอาณาจักรมังกร เธอเป็นผู้ที่เก่งรอบด้าน และได้ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนขอพรในเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนแห่งนี้ ถึงแม้ว่าฮ่องเต้ผู้ครองแผ่นดินจะมีทายาทมากมาย แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่า พระองค์เอ็นดู และมีความคาดหวังต่อองค์หญิงลำดับที่10ผู้นี้เสมอ ด้วยเหตุนี้ทำให้ลิ่งเย่ตกเป็นเป้าหมายต้องเจอกับสิ่งที่โหดร้าย และถูกลอบสังหารจากคนในสายเลือดเดียวกัน รัชทายาทคนอื่นๆ ค่อยๆถูกกำจัดไปทีละคน สาเหตุที่ลิ่งเย่ยังคงอยู่รอดมาได้ ไม่ใช่แค่ความงามและอำนาจ เธอผู้นี้ยังมีสมองที่ฉลาดเหนือคน และถนัดเล่นเกมการเมือง ภายนอกอาณาจักรมังกรดูสงบสุข แต่ภายในราชวงศ์กลับมีการแข่งแย่งชิงบัลลังก์กันอย่างโหดเหี้ยม บางครั้งลิ่งเย่ก็ดูนิ่งสงบเหมือนสายน้ำ แต่บางครั้งเธอก็โหดเหี้ยมเยี่ยงปีศาจ การที่จะอยู่บนจุดสูงสุดและเป็นฮ่องเต้คนต่อไปทำให้เธอจำเป็นต้องร้าย และการจะไปถึงจุดจุดนั้น เธอจะต้องเป็นคนเหนือคน เพื่อควบคุมผู้คนทั้งหมดให้ได้
เมื่อผู้ไร้เทียมทานทั่วทั้งแผ่นดิน ยอมก้มหัวให้กับข้า เมื่อนั้นแผ่นดินก็จะกลายเป็นของข้า
เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับประวัติของลิ่งเย่นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะครับ มันจะเป็นการกล่าวคร่าวๆ overall ของฮีโร่ตัวนี้นะครับ ทั้งที่มาพื้นเพแล้วก็ลักษณะคร่าวๆเนี่ยฮะอารมณ์มันบอกว่าลิ่งเย่เนี่ยคือองค์หญิงลำดับที่ 10 ที่เกิดมาในราชวงศ์ของอาณาจักรมังกร แถมเธอเนี่ยเป็นองค์หญิงที่ฮ่องเต้เนี่ยค่อนข้างเอ็นดูนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าฮ่องเต้เนี่ยน่าจะมีภรรยาหลายคนแล้วก็มีลูกหลายคน ซึ่งจากข้อมูลของลิ่งเย่เนี่ยเขาได้บอกว่าแม่ของเธอเนี่ยเสียไปนานแล้วส่งผลให้เธอเนี่ยต้องเติบโตอยู่กับแม่แม่คนอื่นหรือกับพี่น้องแบบต่างแม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดดูนะอารมณ์ถ้าสมมติเจอคนดีก็ดีไป แต่ถ้าเราเจอคนที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย เธออาจจะเติบโตมาในสังคมที่เหมือนจะดี แต่ว่าไม่สนิทใจนะ แล้วอย่าลืมว่าบรรดาพี่ๆน้องๆของลิงเย่เนี่ยต่อไป1คนจะต้องสืบบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้มีการแข่งแย่งชิงดีกันแน่นอน ซึ่งเมื่อเธอโตขึ้นก็เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะว่าเหล่าทายาทคนอื่นๆเนี่ยก็แข่งแย่งกันถึงขั้นลอบสังหารราชทายาทกันเลยนะฮะ เห็นไหมสิ่งที่เธออยู่เนี่ยมันเหมือนจะดีมันเหมือนจะสมบูรณ์แต่ว่าลึกๆเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเจอสิ่งที่โหดร้าย แต่สาวงามคนนี้ก็ยังผ่านมันมาได้ เนื่องจากเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วก็อยู่เป็น พี่ชอบมากเลยคำนี้พี่ definition เลยคำว่าอยู่เป็นเนี่ยสำคัญมากก็คือลิงเย่เนี่ยสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ดี ใครดีมาดีไป ใครร้ายมาร้ายไป แล้วก็จุดประสงค์หลักของเธอก็คือ ต้องการที่จะสืบทอดบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้ซึ่งการที่เธอจะ achievement ปณิธานอันนี้ได้เนี่ยทำให้ลิงเย่เนี่ยต้องไปรวบรวมคนเก่งๆมาเป็นพวกนะครับเหมือนกับคำพูดของเธอตอนท้ายเลยอารมณ์แบบถ้าหากคนเก่งๆทั้งแผ่นดินเนี่ยยอมก้มหัวให้คือแบบมาเป็นพวกแผ่นดินก็จะเป็นของเธอนั่นเองนะฮะแล้วก็จากในคลิปอาณาจักรมังกรที่พี่ได้ทำเนี่ยจำกันได้ไหมพี่เคยบอกว่าเนื้อเรื่องของลิงเย่เนี่ยต้องแซบเพราะว่ามันเกี่ยวกับการแข่งแย่งชิงดีราชบัลลังก์อะไรแบบนี้สังเกตหนังจากวงเกาหลีที่เราดูกันอะแข่งแย่งแบบนี้โคตรมันทุกเรื่องนะอารมณ์นั้นเลยนะฮะนอกจากข้อมูลเนื้อเรื่องแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะมีการรวบรวมข้อมูลในส่วนอื่นๆ ที่เกมเนี่ยค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ยพยายามรวมเข้ามาในคลิปนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ข้อมูลจากตัวเกมนะครับลิงเย่เนี่ยเกิดวันที่ 25 ตุลาคมนะครับส่วนสูง 166เซนติเมตรแล้วก็บ้านเกิดคืออาณาจักรมังกรเธอเนี่ยศึกษาวิชาชีพจรแล้วก็เป็นองค์หญิงที่น่านับถือที่สุดของอาณาจักรมังกรใครๆต่างก็อยากจะเป็นเธอกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็จากวิดีโอ CG เทศกาลฤดูฝนใบไม้ผลิในคลิปนั้นคือมันสวยมันเวอร์วังมากเราเนี่ยได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของเทศกาลแล้วก็ความสวยงามของเมืองหลวงของอาณาจักรมังกรซึ่งกิมมิคมันมีหลังจากนั้นอีกก็คือในคลิปนั้นเนี่ยองค์หญิงยุ้ยหรือว่าลิ่งเย่ของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกโดยพัดหยกให้เป็นตัวแทนขอพรในเทศกาลครั้งนี้แล้วก็อาวุธของเธอนะครับจะเป็นพัด6แฉกอันทรงพลังอันนี้ในคลิปก่อนพี่พูดว่าพัด5แฉกแต่พอมานับจริงๆมัน6แฉกดังนั้นขอเปลี่ยนเป็นพัด6แฉกกันแล้วกันนะฮะแล้วก็แน่นอนครับปณิธานสูงสุดของลิ่งเย่หรือน้องยุ้ยของเราเนาะก็คือต้องการที่สืบทอดบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้ต่อจากนั้นเราไปดูที่วิดีโอ cinematic ของลิ่งเย่หรือน้องยุ้ยกันนะฮะวิดีโอนี้ดูเบาๆแต่ว่ามันมี detail ซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะมันมาย้ำให้เราเห็นในส่วนที่เธอเนี่ยถูกลอบสังหารแล้วก็ผู้ชาย2คนนั้นน่าจะเป็นลูกน้องขององค์ชาย2นะครับพี่ชายต่างมารดาของเธอนั่นเองนะฮะซึ่งจากคลิปปฐมบทของอาณาจักรมังกรเนี่ยองค์ชาย2ผู้เนี่ยมีชื่อว่าหลี่เจิ้นจีจาก character ตัวนี้พี่สังเกตเห็นว่าในบรรดารัชทายาทอ่ะพี่ว่ามันจะต้องมีคนที่แบบอยากสืบทอดบัลลังก์แล้วก็ต้องการกำจัดคนอื่นให้หมดใครอ่อนแอเนี่ยก็คือถูกกำจัดไปก่อนนะฮะซึ่งในตอนนี้เรารู้ว่ามีทายาท2คนที่อยากสืบบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้แต่ว่าตำแหน่งมันมีตำแหน่งเดียวไงซึ่งทั้งสองคนก็ต้องมาห้ำหั่นกันเองก็คือองค์หญิง10ลิ่งเย่แล้วก็องค์ชาย2หลี่เจิ้นจีนั่นเองนะฮะพี่เดาถูกเห็นไหมจากคลิปอาณาจักรมังกรเนี่ยพี่มองแล้วว่า2คนนี้มันต้องสู้กันเองแล้วเหมือนองค์ชาย2ดูร้ายๆนิดนึงนะฮะมาเราตัดกลับมาที่วิดีโอ cinematic นะคือเกินแบบอันอื่นไปเยอะมากเลยนะครับในวิดีโอ cinematic เนี่ยเราจะได้เห็นว่าน้องยุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะคือไหวพริบโคตรดีอารมณ์แบบเราเห็นเนี่ยว่ามีชาย2คนที่แบบจะตามมาลอบสังหารเราใช่ไหมแต่น้องยุ้ยเนี่ยคือไม่ panic เลยนะฮะเธอเนี่ยแบบตั้งสตินับเลขแล้วก็หลบแล้วก็มองดูทางว่าแบบจะหนีทางไหนสุดท้ายเธอเห็นเรือของฉีครับลอยตามน้ำมาทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจกระโดดเข้ามาที่เรือทำให้ลิ่งเย่กับฉีเนี่ยเจอกันนะฮะแล้วก็ฉีเนี่ยตกใจทำซาลาเปาตกใช่ไหมแล้วก็คนที่ตามลิ่งเย่มาเหยียบซาลาเปาส่งผลให้ฉีเนี่ยอัดหมัดชงหมิงกระเด็นไป1คนแล้วอีกคนก็คือหนีไปเลยนะฮะอย่างที่บอกสถานการณ์นี้มันเหมือนแบบลิ่งเย่เนี่ยค่อนข้างชินกับการถูกลอบสังหารอันนี้คือแอบน่ากลัวอยู่นะครับเห็นไหมถ้าเธอไม่เก่งไม่ฉลาดเนี่ยไม่รอดนะเราเนี่ยแค่แบบคนเดินมาแบบน่ากลัวเราก็หนีแล้วใช่ไหมแต่นี่คือตั้งใจมาฆ่าเหรอแล้วฉีที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็แบบเล่าเป๊ะมากเหมือนศึกษาชีวประวัติมานะครับแต่ฉีบอกว่าที่เธอรู้เนี่ยเพราะว่ามันมีเขียนไว้ในสมุดภาพ keyword คำว่าสมุดภาพกลับไปที่คลิปอาณาจักรมังกรที่พี่ได้ทำเนี่ยใครคุ้นๆบ้างว่าที่อาณาจักรมังกรเนี่ยมันจะมีโรงเรียนสอนศิลปะที่ชื่อว่าเมิ่งซานซึ่งที่นี่จะเป็นการสืบทอดศิลปะลับของอาณาจักรมังกรนะครับจากรุ่นสู่รุ่นแล้วฉีได้บอกว่าเธอเนี่ยจะสอนศิลปะการต่อสู้ให้น้องยุ้ยเพื่อทำให้น้องยุ้ยเนี่ยสามารถป้องกันตัวได้นะฮะแล้วก็จากข้อมูลก่อนๆเนี่ยบอกว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ในฉากจบของ cinematic เปิดตัวลิงเย่มันได้มาย้ำเหมือนกับตอนจบของเนื้อเรื่องนี้เลยก็คือที่ลิงเย่พูดว่าเหล่าคนเก่งของโลกต้องสะสมไว้ข้างกายนี่แหละศิลปะของจักรพรรดิ ด้วยความที่เธอเนี่ยต้องการจะเป็นคนเหนือคนจึงต้องสะสมพันธมิตรหรือคนเก่งๆไว้รอบตัวนะฮะเพื่อจะทำให้เธอเนี่ยสามารถทำตามปณิธานของตัวเองที่จะเป็นฮ่องเต้คนต่อไปได้สำเร็จแล้วก็จากข้อมูลลับในเกมเนี่ยยังบอกว่า ลิ่งเย่เนี่ยยังคอยตามผู้สังหารมังกรอยู่ตลอดอารมณ์เหมือนหาคนเก่งมาสะสมบารมีอะไรแบบนี้นะฮะข้อมูลยังไม่หมดนะขอย้อนกลับมาที่คลิปปฐมบทดินแดนมังกรอีกหนึ่งครั้งนะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือจะเล่าประวัติของอาณาจักรมังกรซึ่งพี่เนี่ยเล่าในคลิปอาณาจักรมังกรแล้วก็ใน part หลังเนี่ยมันจะมีการเล่าถึงอีเวนต์เทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิกับความไม่ชอบมาพากลแล้วก็มีการเกี่ยวกับลิ่งเย่และองค์ชาย2นะฮะก็คือมันบอกว่าเทศกาลฤดูฝนปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเพราะว่าอาเซนกาเนี่ยมีมาสอดแนมที่ชายแดนกะว่าจะมายึดอาณาจักรมังกรเมื่อเมืองหลวงตกอยู่ในอันตรายส่งผลให้องค์หญิง10และองค์ชาย2เนี่ยจะอาศัยวันในเทศกาลเพื่อทำให้ตนเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแผนที่ทั้งสองคนเนี่ยต่างฝ่ายต่างคิดว่าวันนี้แหละฉันจะแบบยึดครองบัลลังก์จากฮ่องเต้อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็จากข้อมูลลับเนี่ยพี่ขอเสริมนิดนึงนะมันจะบอกว่าแม่ของลิงเย่เนี่ยเสียไปนานแล้วและคนที่คอยคุยกับเธอตอนเด็กก็คือองค์ชาย2คนนี้คือแบบน่ากลัวมากนะเฮ้ยคนที่เคยเป็นพี่ชายเราแล้วแบบตอนนี้มาลอบฆ่าเราอย่างเงี้ยแล้วสังเกตในวิดีโอ cinematic เนี่ยลิงเย่เนี่ยจะเรียกว่าพี่ตลอดเลยนะฮะคือมันเจ็บนะเว้ยเด็กๆเคยแบบสนิทใจแล้วแบบตอนโตมาต้องห้ำหั่นกันเองอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าหากพูดถึงอาณาจักรมังกรจะมีฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือฉีนะฮะซึ่งฉีเนี่ยอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเธอเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับรับสำนักมาจากพ่อต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฉีเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับลิงเย่เพราะว่าเหมือนไปเจอกันที่ cinematic แล้วก็เหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็จากตอนจบของ cinematic เนี่ยเหมือนลิงเย่เนี่ยพูดว่าฉีเนี่ยคล้ายๆเป็น key item เพื่อทำให้เธอเนี่ยชนะพี่ชายได้อะไรเงี้ยน่าสนใจพี่บอกเลยว่าฉีเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญและนอกจากฉีเนี่ยลิงเย่ก็ยังมีเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งชื่อว่าชิงเหยียนเหมือนกับคลิปประวัติอาณาจักรมังกรที่พี่ได้ทำนะครับซึ่งชิงเหยียนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษเลยนะครับข้อมูลเนี่ยน้อยมากเท่าที่เรารู้คือชิงเหยียนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เกี่ยวกับโรงเรียนสอนศิลปะเมืองซานเหมือนที่พี่เนี่ยได้กล่าวไปแล้วแล้วก็โรงเรียนสอนศิลปะภาพวาดนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับเรียวมะด้วยนะฮะ ต้องคอยดูกันต่อไปแหละว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่เปิดตัวถัดไปหลังจากลิงเย่หรือเปล่านะฮะน้องยุ้ยมาแล้วน้องเหยียนต้องมานะฮะศิลปะอันลึกลับอันนี้มันเป็นสมบัติแห่งชาติของอาณาจักรมังกรแล้วก็เขาบอกว่าผู้ที่สืบทอดศิลปะนี้เนี่ยมีการครอบครองสมบัติล้ำค่า2ชิ้น ซึ่งพี่ไม่รู้นะว่าสมบัติล้ำค่านั้นคืออะไรอาจจะเป็นหินแอนดูล่าก็ได้อันนี้กาวล้วนๆนะฮะข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยมันจะรวบรวมเท่าที่พี่เนี่ยจะทำได้นะครับในเกมเนี่ยถ้าหากใครปลดล็อกในส่วนของเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็ชีวประวัติเนี่ยสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้พี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่พี่ไปรวบรวมมาเกี่ยวกับลิงเย่หรือน้องยุ้ยหรือน้องเย่หรือน้องยูเอนั่นเองนะครับหลายชื่อเหลือเกินนะครับจากคลิปนี้แล้วก็จากคลิปอาณาจักรมังกรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพกว้างของอาณาจักรแห่งนี้ได้เห็นความเป็นอยู่ได้เห็นลักษณะนิสัยของลิงเย่หรือน้องยุ้ยเนี่ยมากขึ้นหวังว่าคลิปนี้จะชอบกันแล้วก็พี่เนี่ยจะคอยติดตามดูด้วยว่าเธอคนนี้จะมีเนื้อเรื่องหลักหรือมีความเกี่ยวข้องกับฮีโร่เก่าๆของอาธนออย่างไรบ้างนะฮะต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะจะได้รู้ก่อนใครไปแล้วสวัสดีครับ